เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทช่อง viewRT นั่นเอง ซึ่งช่องนี้จะทำเกี่ยวกับ Mask Rider แล้วก็เกม อาร์ โอ วี นะครับอ่าส่วนใหญ่นี่คลิปของเขาจะเป็นตัดเพลงใส่ในคลิป Mask Rider นะ ให้ผมแนะนำให้อ่าแบบให้ท่านผู้ชมดู ผมจะแนะนำคลิปนี้ เดี๋ยว mark ให้ก่อน แนะนำคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์อ่าคลิปนี้ไว้ให้เนาะถ้าใครอยากจะดูนะ อันนี้ผมขอไม่เข้าไปดูแล้วกัน เพราะว่าเพลงเนี่ยมันมีลิขสิทธิ์อยู่เนาะโอเค ส่วนทางด้านผู้ติดตามปัจจุบันตอนนี้ยังเป็นปริศนาอยู่ส่วน วิวรวมทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ อุ้ยเยอะนะเนี่ย สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยสอง นั่นเอง ส่วนวิดีโอของช่องนี้ก็ถือว่า อุ้ย เยอะใช้ได้นะครับท่านผู้ชม ดูดิ เยอะ อ่า ก็ถ้าใครอยากติดตามเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่าง description เลยนะครับ เอาเป็นว่าก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วช่วยๆกันเนาะ เอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เวลา มีคลิปใหม่ๆ จะได้รีบมาเม้นแรกก่อนใครเลยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร ฝากติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละ